แล้วเรียบร้อยนะครับ
เอาโดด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 ตึ้ม
กำลังจะ ออก
เอาบัดนี้พายยันออกมาพายยันออกมา
ห้อง นะครับ ครับพี่น้องน้ำไปเบิ้งน้ำกันนะครับ
วางมดแดงเด้อมดแดง
โอ้โหคือเรือต้านน้ำครับน่ากลัวขนาดเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าน้ำน้ำไหลเราย่ายซักเราครับเรือตัดลงน้ำไปจังซี่ครับ โอ้น่ากลัวมากเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าน้ำแบบน้ำไหลแรงครับมองแบบนี้เหมือนจะไหลบ่แรงครับแต่ความเป็นจริงแล้วไหลแรงมากครับพี่น้องสังเกตเบิ่งอยู่ที่ต้นบักมี่ครับ
เฮ้ย เอา
ครับ
เอาช็อตเด็ดได้นะฮะเพิ่งกองตะเวนอยู่ทั้งต้นไม้น่ะเห็นว่าน่ะ
น้ำท่วม
เพิ่งไงวะ
ตายอยู่
นี่นะช็อตเด็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปยืนใกล้ๆกัน ไอ้บางห้างเพิงน่ะเห็นว่ากองตะเวนอยู่น่ะ
โอ้ห้างนกก็มีพุ่นอ่ะโอ้ห้างนกกระจับ
ยินดี
โอ้โอ้โห
เพิงหลวงเลยน่ะ
ผู้ใดเข้ามา
เห็นว่าเพิงหลวงอ่ะ
อันนี้บ่แม่นว่าแต่น้ำนะครับ
พี่น้องครับ
เพิ่งนะครับครับ
ไอ้ซัก
อย่าไป
นี่ครับนี่คือพื้นที่บ้านปากม่างครับ บ้านปากมางครับ อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับนี่คือสถานการณ์จริงครับ เบิ่งบ้านหลังนั้นครับพี่น้องครับ เห็นตาหลังคาดอแด่ครับ โอ้โห เวลาใช้เวลาแค่สามมื้อนะครับพี่น้องครับ น้ำท่วมคักท่วมแน่ครับ บ้านหลังนี้เห็นแต่หลังคาครับ
นี่ครับพี่น้องครับนี่คือพื้นที่บ้านปากมากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับนี่ครับเบิ่งบ้านหลังนี้ครับ นี่เลยครับเห็นแต่หลังคาเห็นแต่หลังคาครับ
หลังคาหลังคาหลังคามิดน้ำหลังคามิดน้ำเนี่ยไทย
โอ้หลังนั้นบ่เห็นหอหลังคาครับ หลังนั้นบ่เห็นหอหลังคาครับ
นี่ครับหลังคาครับ
อันนี้แฮกจังครับพี่น้องครับ
เห็นแต่หลังคาครับ
แกก็ค่อยไปก็ได้วะ
เออค่อยๆไปครับไม่ต้องไปเร็วไอ้
ทางนั้นยังไม่เห็นว่าหลังคาเลย
ครับเหลือแต่หลังคานะครับ
แล้วตอนนี้คือน้ำไหลแรงมากเลยครับ
ทางนั้น ทอด ร้อยเอา มันกล้วยเด้อ
ครับผม
ว่าสายไฟ
ไม่ต้องไปเร็วไอ้ค่อยๆไปเอาครับ โอ้โห ตอนนี้เรากำลังทะลุ อุโมงค์ต้นกล้วยนะครับ
ปลา ปลา เพราะว่า วันวัน วันยา ปลาปลา
และนี่ครับพี่น้องครับบริเวณนี้นะครับ มาอย่างฟังเราเราก็ ไป ไป ไปกับพ่อไปกับพี่ เรือครับ ตอนนี้เครื่องบินใต้น้ำหมดครับ เรียบร้อยครับ มาจากฟังกับพ่อ พริกเกลือครับ
คือตอนนี้เบิ่งจากเบิ่งจากน้ำไหลครับน้ำไหลแรงมากเลยครับนะครับ และนี่ก็คือสวนของไอ้สาครับปลาบกกล้วยนี่แม่นเบิดเลยครับนี่ครับ เพราะฟากฟากฟากกอไผ่ไปจะเป็นบริเวณที่เครื่องบินตกนะครับ
ที่ไม่คิดนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของไอ้สักครับ ไอ้สักจะของเพื่อนแก้วข้าวมากครับ
ชาวบ้าน อ่าสวนกล้วยของชาวบ้าน
บอก
ครับผม
จำได้ว่าเนี่ยป้าไผ่เนี่ยเอามานอนด้วยนะ
ครับผม นี่แหละครับบริเวณนี้ครับคือสวนปลาออกกล้วยของอันไอ้ซักผู้เจ้าของเรือครับนี่ครับ เป็นไงไอ้ความรู้สึกตอนนี้ครับไอ้
เรียบร้อย เรียบร้อยเหมือนแล้ว อันนี้ตอนนั้นนะตูบ
เถียงหน้าอยู่ไสครับเนี่ยไอ้
เถียงนาไปหมดแล้วนะ
เป็นวะ
ไปหมดแล้ว
โอ้โห
แต่ว่ากล้วยมันมักน้ำมันบ่ตายดอก
ฟังเสียงน้ำไหลครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า อู้เต็มใจ
วันนี้วันนี้เขาจะโค้งคุณเนี่ย
ครับผมไปไอ้เมื่อครับไอ้
โค้งคุณเลย
โอเคครับผมไอ้เมื่อเลยครับ
ไอ้คนมาเนี่ย
ไป เมื่อเลยครับไอ้
โอ้ย่านน้ำแห้งเนาะ
เออครับ
เดี๋ยวได้ซี่แวบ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 เขาเลยโอ้
ไว้กะซี่
ไปมองอันที่มีสะพานที่หลังคาเป็นยังที่มือ
นั่นละสิไปเลยละสิไปเลาะๆเบิ้งแถวอัน
โอ้โหมีมีรังนกมีห้างเพิงขวงตะเวนย่างดีครับพี่น้องครับ
ห้างเปิงขวางตะเวนนะครับพี่น้องครับ
หวังตะเวนย่างดีพุ่นแหละ
จะห้างเปิงปะ เออห้างเปิงขวางตะเวน
บุย แล้วพ่อกันนั้นอยู่ใต้นี่อยู่ใต้ต้นก็มีเถียงหน้าจมน้ำพ่อครับพี่น้องครับ
เป็นเพิงที่มีมนต์ขลังนะครับเพิงขวางตะเวนมาท่าน มากันสามช่องครับช่องเบาแหลม ไอ้โต๊ะ ไปกบสายป่าของแสนนะครับ ความความเสียหายครับพี่น้องเห็นแต่หลังคานะครับนี่ครับ พื้นที่บ้านปากทางครับพี่น้องครับ ระวังรอยต่อบ้านปากทาง อ่าเชื่อมต่อกับ บ้านปากทางครับ ครับผมครับครับ หลังคาหลังคา หลังคากับพัง ครับ จากเก้าตัวพอเชื่อมต่อ ข้าบ้าน เห็นไฟมอดเรา รถไฟดีแล้วอบตนี่ มาแล้ว มาลง ทางฝั่งข้างที่ก็ปากทาง ตำบลปอทางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับ ครับ ตำบลเขา แต่หลังคา ทางบ้านน้าของพี่น้องเสียหาย น้ำหลาย คนหลายบาทครับ ความหายหลังคาเขา ไปครับ ต้องข้างหลังต้องข้างหลังใครเขา โอ้เราเราเรา ตายหลาย